ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มื้อนี้พามาเบิงดอกลำโพงสภาพใหม่พ่อปัน ของใหม่นะครับ ราคาบ้านๆนะครับดอกลำโพงนะครับมีดอกนีโอนะครับมื้อนี้มาแนะนำดอกนีโอนะครับ นีโอ นะครับ แล้วก็ดอกแหลม ดี เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ดอกลำโพงสิบแปดนิ้วของคาเนอินทนนท์นะครับ แล้วก็ดอกลำโพงของจิ๊บนะครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับหนึ่งสองหนึ่งสองห้าครับว้อยหาครับตัวนี้ว้อยหานะครับ สำหรับพี่น้องที่ เช่ารถแห่นะครับใช้ได้เลยนะครับสำหรับพวกนี้นะครับสนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับมื้อนี้เป็นแรงๆนะครับของร้านพิเนตออดิโอนะครับช่วงแรกนะครับ พาชมสินค้ามือสองดอกลำโพงโดยเฉพาะดอกลำโพงครับพี่น้อง ครับผ้ายางเบิงดอกลำโพงดอกลำโพงนะครับนีโอนะครับดอกนีโอนะครับสภาพใหม่นะครับราคาอยู่ สองพันสองร้อย บาทครับ สภาพสวยนะครับเดิมๆทุกดอกนะครับมีอยู่สามสิบสองดอกนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดและก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับมีทั้งหมดสามสิบสองดอกครับพี่น้องแล้วก็เอาแล้วก็ดอกแหลม ดี เจ็ดห้าศูนย์นะครับมีอยู่สามสิบสองดอกคือกันครับ นะครับดอกคาเนอินทนนท์นะครับ มีอยู่สี่สิบแปดดอกนะครับคาเนตอินทนนท์นะครับสี่สิบแปดดอกดอกจิ๊บ สองหนึ่งสองห้ามีอยู่ สิบหกดอกครับ มีอยู่สิบหกดอกนะครับ ดอกเดิมๆครับ ดอกเดิมๆสำหรับ ท่านที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับดอกละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับของ อินทนนท์ นะครับ นะครับตามนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พาชมนะครับดอกลำโพงสภาพใหม่ๆนะครับสวยๆนะครับเดิมๆนะครับ ราคาดอกแหลม ดี เจ็ดห้าศูนย์ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับไม่รวมปากนะครับตัวนี้เฉพาะตูดนะครับ ของแท้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตัวนี้อยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับ นี้ของคาเนะอินทนนท์นะครับ สิบแปด นิ้วเดิมๆครับ อันนี้ก็ของ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็โทรสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ มีทั้งหมดอยู่ที่ สิบหก ดอก ตัวนี้มีอยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบแปด ดอกนะครับ อินทนนท์ตัวนี้มีอยู่ อันนี้มีอยู่ สามสิบสอง ดอก ตัวนี้มีอยู่ สามสิบสอง ดอกเหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับ และก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปนี้นะครับ สภาพดอกนี้เดิมๆใหม่ๆเลยนะครับ เอานี่ครับ เอาดินทนนท์นะครับ ดอกใหม่ๆนะครับ แล้วก็ดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้วของกิฟนะครับ <coughs> ดอกใหม่ๆเดิมๆนะครับ ทุกดอกนี่เดิมหมดนะครับ โทรสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะลงไว้ก่อนนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็โทรสอบถามมาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานนะครับ จะได้ไลฟ์ให้ท่านได้ชมทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ